ตัวเลยค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพินค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
จากกระทุ่มแบนค่ะ
จากกระทุ่มแบนนะคะ รู้จักเพจหมอปุณได้ยังไงเอ่ย
เพจไม่รู้จักนะคะ แบบแบบเพื่อนเขามีเล่าต่อมาจากเพื่อนก็เลยเออมามาลองดูอะค่ะมาลองดู
อืม ก่อนหน้านี้ได้ศึกษาจากที่อื่นไว้ไหมคะ
มีมีค่ะมีศึกษามาบ้าง
มีศึกษา
แต่ก็ก็คือเพื่อนเพื่อนที่สนิทกันเขาบอกว่าที่นี่อะไรประมาณเนี้ย
คือเพื่อนสักไปแล้ว
ยังยังไม่สัก
เพื่อนก็ยังไม่ได้สัก
ใช่เขาเล่าให้เราฟังเขาบอกว่าเขาติดตามเพจนะเขาบอกอืมน่าสนใจนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยเออแต่เขายังไม่ได้มาทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มานะเขาเป็นคนเล่าต่อ
อืม อ๋อ ตัวเขา ตัวเขายังไม่ได้มา
เราใช่ใช่
แต่เราตัดสินใจมาที่นี่ก่อน
ใช่มาก่อน
แล้วทำไมเหตุผลอะไรคะถึงตัดสินใจมาที่หมอปุณ
คือ
เพราะว่าทั้งๆที่เดี๋ยวเนี้ยที่อื่นก็มีแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เยอะมากก็คือแบบว่าเหมือนเราดูคอมเมนต์อาจารย์บอกว่าอยากช่วยเหลือคน
อือหือ
ถามว่าค่าครูน่ะหมอเขาก็เอาเยอะก็ได้แต่ว่าเขาบอกว่าคนเราอ่ะมีความทุกข์มาแล้วก็อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยคือมันซึ้งคำคำคำพูดของหมออย่างเงี้ย
อือหือ คำคำพูดของหมอ
ก็เลยเออเอาเถอะวะเราลองก็จะเป็นอะไรเพราะว่า
อืม
เราไปที่อื่นแพงเราก็ทำมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก่อนหน้านี้ทำไมถึงตัดสินใจไปสักที่อื่น ทำไมเพราะอะไรเหตุผลอะไร
เรายังยังไม่ได้ศึกษาเราก็ไม่ได้ศึกษา
ไปเพราะว่าเราใจร้อนหรือว่าตามคนอื่นไปหรือยังไงคะ
ถามว่าตามไหมมันไม่ตามแบบว่าเรายังไม่รู้จักหลากหลายอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าเออที่ไหนจะปังกับเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่ใช่สักไปวันที่สักไปแล้วสักไปวันที่สี่สักไปวันที่สี่
อือฮึ อืม ได้ไหมคะ อ่าสัก สักไปวันที่สี่เดือนที่แล้วใช่ไหม
เดือนเดือนนี้แหละค่ะ
อ๋อเดือนนี้อ๋อเดือนนี้แล้วหลังสักไปยังยังยังสัมผัสถึงสิ่งที่เราได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ใช่ ได้ได้
ถึงด้านไหนบ้าง
ก็ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามหมอที่ที่แนะนำไปก็ด้านอารมณ์หนึ่งอารมณ์แล้วก็เหมือนกับคนจะมาแบบอะไรน่ารักใคร่เสน่หาเรามากขึ้นแบบเรื่อง
จ้ะ อือฮึ ค่ะ อ่าอืมเหมือนมีคนอุปถัมภ์มีคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับเมตตาเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเมตตาเมตตาเราขึ้นก็คือสังเกตง่ายๆคือเริ่มจากตัวเราก่อนใช่ไหมคะอืมแล้วหลังสักไปแล้วเนี่ยค่ะคือบางคนก็สงสัยว่าเออต้องไปทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบต้องเสียตังค์เพิ่มไหมต้องอะไรไหมคือหมอเขาแนะนำให้พี่ปฏิบัติในแบบไหนบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะใช่ใช่ แต่ปฏิบัติก็คือเราต้องคือหมอบอกว่าเขาช่วยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกที่เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เราช่วยช่วยเหลือตัวเองก็คือปฏิบัติตามคำแนะนำ
อือหือ อือหือ อือหือ
พี่ก็ไปปฏิบัติตามที่ว่า
อืม
แนะนำไปพี่ทำหมดครบทุกอย่าง
อืม แล้ววันนี้ก็เลยพาพาพา
ใช่ มันมันมันมีเรื่อง happy มากกว่านั้น
อืมพอจะบอกได้ไหมคะเรื่อง
<laughs> เพราะว่า
happy มากกว่านั้น
ไอ คือคือเป็นคนค้าขายลอตเตอรี่อยู่แล้วแล้วแล้ววันนั้นพอสักไปเสร็จก็ไปไปรับลอตเตอรี่มามาเข้าแผงจะมาขาย
อือฮึ จ้ะ ค่ะ จ้ะค่ะ
แล้วทีนี้มามาคลี่ดูว่าเอ้าทำไมชุดนี้เราเราหยิบมาขายเบิ้ลเหรออะไรประมาณนี้แล้วเราจะขายได้เหรอคลี่ดูแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะอ่า อ่าฮะค่ะ
แล้วทีนี้พอติดใส่แผงจริงดันมีแค่ชุดเดียวแต่ตอนแรกน่ะเห็นเป็นสองชุด
อือฮึ เห็นเป็นสองชุด
ใช่ใช่อีอีเลขตัวนั้นแหละ
อ่าฮะ
มานั่งนึกในใจว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาเทวดาจะชี้ตาให้เราจะ เอให้เราเห็นให้เราเก็บไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อ่าแล้วได้เก็บชุดนั้นไว้ไหมคะ
เก็บเก็บค่ะเก็บ
เก็บแล้วก่อนหน้านี้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเรื่องแบบตั้งแต่ขายหวยมาก็คือแบบมีแบบโชคลาภถูกอะไรเงี้ยมีมีไหมอ่ะ
มีนะ แต่ว่าถามว่ามีเหมือนเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้
อ๋อเหมือนจะได้แต่ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆ
อืม
แต่แต่ที่ว่า happy นี่ก็คือนี่แหละ นี่แหละชุดนี้แหละแล้วเพื่อนที่สนิทเขาก็รู้ก็เล่าสู่กันฟังว่า
อืม ค่ะ
ทำไมตอนแรกฉันเห็นแต่พอจะมาติดแผงอ่ะ ฉันเห็นชุดเดียวฉันจริง ๆ ฉันไม่ได้ตาลายก็เลยบอก
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือหรือว่าเทวดาจะให้ฉันเก็บเอาไว้วะเนี่ย ก็เลยเก็บตั้งแต่วันนั้นอ่ะ ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าไม่ขายไม่เอาออกมาติดค่ะ
แล้วสรุปถูก
ถูกสามตัวหน้าห้าใบ
อ๋อสุโอ้สามตัวหน้าห้าใบได้เยอะนะ
ใช่ใช่
นะคะความรู้สึกตั้งแต่มาสักลายมือกับหมอปุณไปอยากมีอะไรอยากจะบอกฝากถึงหมอปุณบ้างว่าเรารู้สึกยังไง
ก็คือขอบขอบคุณมาก ๆ ที่หมอแบบช่วยเราแบบ แบบจิตใจเขาลึกๆจริง ๆ เขาอยากจะช่วยเราให้พ้นความทุกข์
อือหือ อ่าฮะ
ถามว่าเงินทองคนเราอ่ะ ถ้าอยากพ้นความทุกข์เขาก็ไม่เกี่ยงหรอกแต่ แต่คือหมอน่ะเขาเอาด้วยที่ว่า เม็ดเงินที่น้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบคนจนๆก็น่าจะทำได้
ใช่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 
จริงจริงค่ะ ก็เลย
ใช่
แบบน้ำตาไหลเลยวันนั้นน้ำตาไหลจริงๆนะแบบมัน happy คือเงินตรงนี้ถามว่าถ้าเราไปขึ้นก็ประมาณประมาณเกือบสองหมื่น
อื มนะคะ โอ้ใช่ก็ก็ก็หลักหมื่น
สองหมื่นบาท ใช่
มีอะไรฝากบอกต่อถึงคนที่ได้รับชมคลิปนี้บ้างไหมคะสำหรับคนที่ลังเลหรือสำหรับคนที่แบบทุกข์ใจยังไม่กล้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฝากบอกเป็นสะพานบุญกันได้
ก็อยากอยากให้อยากให้มาลองนะคะ ที่ว่าคนที่ว่ามีมรสุมชีวิตเยอะๆถามว่าอยากให้มาหาหมอ เพราะว่าอย่างคำแนะนำหมอเขาก็โอเค แล้วก็อย่างจิตใจหมอที่เราสัมผัสได้ก็คือเขาช่วยด้วยจิตใจจริงๆเขาไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะคะ
อื ม
ถามว่ามันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกๆคน
ค่ะ
ถ้าว่าเราเปิดทางสว่างได้ แม้ปัญหาที่มันเยอะมันก็จะได้เบาบางลงบ้าง เราก็จะได้ happy กัน
อืม
ถามว่าคนทุกข์มีทุกคนนะคะมีมีทุกค่น
ใช ใช่อยู่
ว่าใครจะทุกข์มากทุกข์น้อยอย่างเงี้ย
ใช่ใครจะทุกข์มากทุกข์น้อย
ค่ะ
เนาะโอเควันนี้ก็ขอบคุณสำหรับนะคะคำแนะนำแล้วก็คำบอกเล่าบอกต่อสำหรับเรื่องราวดีๆในการสักลายมือขอบคุณพี่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ